สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับนุ่นนีตอนเช้านะคะ วันนี้นุ่นนีจะไปส่งมอบรถนะคะ ที่อำเภอพร้าวนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะนุ่นนี่ก็มาถึงแล้วนะคะอำเภอพร้าวนั่นเองนะคะ หรือว่าเมืองพร้าวนะเจ้า วันนี้นะคะนุ่นนี่มาส่งรถนะคะ ที่อำเภอพร้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ารถคันที่นุ่นนี่เอามาส่งเป็นอย่างไรนะคะ เทเลนคันนี้เลยนะคะ Red XL นะคะ Open Cab คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้โปรนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ 599,000 บาทนะคะ
Okay.
เย้ 599,000 บาท ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะฟังดีๆนะคะ คันนี้นะคะ มีโปรดีโปรพิเศษนะคะ ก็คือฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่งฟรีนุ่นนี่ส่งถึงบ้านเลยนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ โทรหานุ่นนี่ได้เลยนะคะ 0956146495 นะคะ ที่ปรึกษาการขายของ FORD เจริญยนตการเชียงใหม่นะคะ หรือว่าเจริญมอเตอร์นะคะ เจ้าเก่าแก่ในเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนลองไปดูกันค่ะ
ค่
กระบะคันนี้นะคะ Lash XLT นะคะ Open Cab ของเรานะคะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ตอนนี้ 599,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะคะ ไม่ว่าจะงานหนักงานเบานะคะ บรรทุกไปขายสินค้านะคะ หายห่วงได้กำไรงามๆไปเลยค่ะ วันนี้นะคะนุ่นนี้ก็จะมาส่งมอบลูกค้านะคะ ที่อำเภอพร้าวนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปส่งมอบรถลูกค้านะคะนุ่นนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนนะคะ มาเที่ยวอำเภอพร้าวนะคะ คือตอนนี้นะคะอำเภอพร้าวนะคะ เป็นอำเภอ อีกอำเภอหนึ่งนะคะของจังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอพร้าวเป็นอำเภอที่สวยงามนะคะ อีกอำเภอหนึ่งนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ประมาณ 100 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ติดอยู่กับอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดกับอำเภอแม่สรวยนะคะ จังหวัดเชียงราย เราก็สามารถไปเที่ยวเชียงรายได้เหมือนกันนะคะ อำเภอพร้าวนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งที่สวยงามมากๆ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เก่าแก่นะคะสำคัญ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นธรรมชาตินะคะ ที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งนะคะรุ่นนี้ก็จะแนะนำนะคะ ถ้าอย่างว่าลูกค้าที่สนใจเป็นแบบ ที่ท่องเที่ยวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะวัดหรือว่าสายบุญนะคะ ก็จะเป็นวัดดอยแม่ปังที่นุ่นนี่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวัดที่สถานที่ของหลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ หรือจะเป็นชอบแบบธรรมชาตินะคะ ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกเจ็ดสีหรือว่าน้ำตกบัวตองนะคะ น้ำตกบัวตองจะเป็นน้ำตกที่ใสสะอาดสวยงามนะคะ แล้วก็น้ำเย็นมาก และที่สำคัญน้ำตกนะคะจะเป็น หินปูนนะคะ เราสามารถเดินบนน้ำตกได้ด้วยนะหรือนะคะจะเป็นแบบลูกค้าที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากไปแบบ adventure นะคะ ที่พร้าวของเราก็มีนะคะนู่นนี่ก็จะแนะนำไปเลยตรงนี้เลยนะคะ วัดดอยม่อนล้านนะคะ ดอยม่อนล้านนะคะ ก็จะมีเป็นทะเลหมอกนะคะ หรือว่าเป็นแบบ adventure เดินป่าเดินเขานะคะ ก็จะมีเกษตรพระราชดำริอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวพร้าวนะคะอำเภอพร้าวเป็นอำเภอที่สวยงาม สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูนะคะ แล้วก็พร้าวนะคะยังมีของดีนะคะ พืชหลักเศรษฐกิจของเขานะคะ ก็คือข้าวหอมมะลินะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านนะคะอำเภอพร้าวนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 100 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้นุ่นนี่ก็มาส่งมอบลูกค้าถึงอำเภอพร้าวเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งมอบลูกค้ากัน เดี๋ยวเจอกันที่บ้านลูกค้านะคะ